รู้หรือไม่คนที่มีวงเงินเอาประกันชีวิตสูงที่สุดในโลกเป็นใคร เจ้าของสถิติทุนประกันชีวิตที่สูงที่สุดในโลกเป็นของสตีเว่น สปีลเบิร์กครับผู้สร้างและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังแห่งศตวรรษของเรานี่เองครับ จากแหล่งข่าวนะครับเขามีทุนประกันชีวิตรวมทุกกรมธรรม์เนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สี่หมื่น กว่าล้านบาทครับ แล้วทำไมสปีลเบิร์กถึงต้องทำประกันชีวิตในวงเงินสูงลิบลิ่วขนาดนั้น ก็ในเมื่อเขาเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วอะเศรษฐีไทยบางคนก็บอกว่าโอ้ยผมรวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีประกันชีวิต จริงๆท่านก็พูดถูกนะครับ เพราะว่าในหลักการของการทำประกันชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าคนรวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประกันชีวิตหรอก เพราะว่าหากคนรวยเนี่ยจากโลกนี้ไปเขาไม่ได้ทิ้งภาระการเงินไว้ให้ใครเลย มีแต่ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้แก่ทายาทจริงไหมครับ ส่วนในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมหาเศรษฐีคนร่ำรวยเช่นสปีลเบิร์กหรือว่าเซเลบริตี้ระดับโลกหลายท่านเนี่ยนะครับซื้อประกันชีวิตด้วยเหตุผลที่ว่าอะไรที่มีค่าก็ต้องประกันทั้งนั้น โดยเฉพาะคน คนจะไปมีค่าน้อยกว่าสิ่งของที่เขาสร้างมาเองได้อย่างไร ยกตัวอย่างครับ เมสซี่และโรนัลโดนี่ประกันแข้งครับที่วงเงินหลักหมื่นล้านบาท เจนนิเฟอร์โลเปสนี่ประกันก้นงามๆของเธอเกือบพันล้านบาทครับ แล้วก็สาวน้อยเสียงมหัศจรรย์ครับ มารายแครี นักร้องสาวเสียงสวรรค์นี่ประกันกล่องเสียงของเธอ จูเลียโรเบิร์ตครับ ประกันรอยยิ้มพิมพ์ใจของเธอครับ ที่ใครเห็นก็ต้องหลงรัก แล้วก็ยังมีดารานักกีฬานักร้องเซเลบริตี้ตัวท็อปของโลกอีกมากมายครับ ที่ประกันชีวิตและอวัยวะต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะ จะเห็นว่าคนที่มีค่าตัวสูงๆเนี่ยนิยมทำประกันเพื่อปกป้องค่าความสามารถของเขาไม่ให้สูญหายไปหากเกิดเหตุไม่คาดฝันนั่นเองครับ พวกเราเองทุกคนก็เช่นกันครับ ถึงแม้ไม่ได้เป็นดาราเป็นเซเลบแต่เราทุกคนก็มีคุณค่าแห่งความสามารถมีค่าตัวครับ อย่าให้มันสูญเปล่า ถ้าต้องสูญเสียก็ให้เป็นทรัพย์สินแก่คนข้างหลังครับ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อผมตาม คิว อาร์ ด้านล่างนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ปรึกษาฟรีไม่มีข้อผูกมัด และไม่จำเป็นต้องซื้อกับผมครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ